ผมยุ่ง เฮ้ย เรามาอัปเดตชีวิตช่วงนี้ดีกว่า แหมทุกคนจะอยากรู้ไหม <laughs> ชีวิตช่วงนี้ของหนูนะคะ ก็คือแบบ ง่ายมากแบบสบายมาก แบบว้าว ก็คือปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ นอน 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 ตื่นนอน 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 ทั้งวัน สบายไหมล่ะ ไม่ต้องทำงานด้วย <laughs> แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งไปเรียนหนังสือมาอีกแล้ว ค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็ตื่นมาก็ดูซีรีส์ แล้วก็นอน แล้วก็เล่นเกม แล้วก็ตื่นมาดูซีรีส์กินข้าวอาบน้ำอะไรเงี้ย ก็เล่นเกม จบ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะ ต้องกระตือรือร้นมากกว่านี้ เพราะว่า ก็ผ่านสงกรานต์แล้วไง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันช่วงสงกรานต์ใช่ไหม เราก็เลยแบบ หยุด หยุด หยุดพัก vacation time ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว เล่นสงกรานต์มาเป็นไงบ้างเหรอ จริงๆก็คือแบบ ไม่ได้เล่นด้วยซ้ำจริงๆก็คือแบบไปแค่ถ่ายรูป <laughs> แต่เล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเป็นวิธีขำๆใช่แล้ว ใช่ใช่ใช่ ช่วงนี้เล่นเกมอะไรเหรอ ช่วงนี้เล่นเกม ก็เล่นเกมเดิมๆ เล่น Valorant แต่ว่ามีเกมใหม่เพิ่มเข้ามา ก็คือเกม Farm Together ซึ่งแบบสนุกมาก เกมแบบชิลๆ ใช่แล้ว GED จบแล้วลาออกเลยไหม คือหนูคิดว่าหนูจะไม่ลาออกจากโรงเรียนนะคะ เพราะว่าถ้าหนูลาออกจากโรงเรียนหนูก็จะ ใช้ชีวิตแบบสบายเกินไป ใช้ชีวิตแบบ เป็นตัวเองเกินไป แล้วทำให้หนูอาจจะเสียเวลาในการใช้ชีวิต หมายถึงว่าแบบถ้าสมมติว่าหนูใช้เวลาตามใจตัวเองมากเกินไปใช่ไหมคะ หนูก็จะนอนแบบนอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ เสียเวลาชีวิตอะไรอย่างงี้ ก็เลยคิดว่า จะยังไปเรียนอยู่ แล้วก็ปล่อยจอยแหละ